อะไรคะ
มากค่ะอันนี้ครั้งแรกที่เราไปเที่ยวกับเพื่อนชิโนปวนนี้
ตอนนี้เขากำลังฮิตเล่นการ์ด
เขาพยายามจะทำเด็กของเขาให้ดีที่สุดแล้วเขาสมองจะระเบิดแล้ว
อุ้ย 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 อุ้ย
Happy birthday to you.
Knock knock พร้อมหรือยังคะ ก่อนจะไปถึงต้องผ่านขบวนพวกนี้ไปก่อน ผ่านขบวนความน่ารักเกินต้านไปก่อน จัดกระเป๋าเสร็จหรือยังคะ
พร้อมไปไหนเสร็จแล้ว
ได้ข่าวว่าจะมีคนพาเพื่อนไปด้วยเหรอคะไหนขอดูเพื่อนหนูหน่อยที่หนูจะเอาไปด้วยอะค่ะ เพื่อนหนูเขาจัดกระเป๋าพร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว เขากำลังใส่ชุดนอน
เขาใส่ชุดนอนเหมือนหนูเลยอะตอนนี้สองคนเหมือนกันมากเลยอะค่ะโอ้ยน่ารัก
โอเคแล้ว
อันนี้หนูจะพาเขาไปเที่ยวด้วยเหรอคะพรุ่งนี้ อันนี้เตียงของบู้เหรอคะ
แล้วก็อันนี้คือ bean bag ตอนที่เขาอยากนั่งบนพื้นแบบเขาก็เอาอันนี้มานั่งได้
อย่าง พอเขาแน่นอย่างนั้นเลยเหรอคะบูบูมีชุดว่ายน้ำยังคะบูบู
ไม่มี
ต้องเตรียมนะคะ เพราะว่าเราอยู่แบบเป็นวิลล่าตากอากาศริมแม่น้ำปิงเลยนะคะ
ต้องเอา
บูบูไปว่ายน้ำปิงได้นะ
หนูไม่ว่ายน้ำด้วยนะ
เอ้าทำไมอะคะ
ไม่อยากว่ายน้ำ
บูบูอาบน้ำได้นะคะ บูบูว่ายน้ำได้นะคะ กระเป๋า backpack บูบูก็มีเหรอคะ อันนี้คือ backpack ของบู บูต้องมีชื่อแล้วมั้งลิน บูลินมีชื่อไหมคะ หายไป10 วิ บูชื่ออะไรคะ <laughs> ยังไม่มีชื่อกำลังคิดอยู่
นี่เราไปไหน
เราจะไปเชียงดาว อะไรคะ
Excited มากค่ะอันนี้ครั้งแรกที่เราไปเที่ยวกับเพื่อนชิโนปวนนี้
ถูกต้องรอบนี้มามีเลือกวิลล่าอย่างดีที่เชียงดาวขับรถไม่ไกล
นี่ค่ะสรุปหนูต้องนอนกับมามีเหรอ
ชั่วโมงนิดๆเอง เดี๋ยวเราไปดูหน้างาน
หนูไม่อยากนอนกับมามีหนูไม่อยากนอนกับมามี
เราจองห้องไป โอ้น่าจะพอสำหรับนอนเด็กๆนอนด้วยกัน
เย้ หนูไม่อยากนอนกับมามี
โอ้โห โอเค รับลูกจากโรงเรียนแล้ว น้องบู้หมามีก็ไปด้วยนะ เห็นน้องบู้หมามีไหม พี่ๆก็พร้อมแล้วพี่โน่กับเพื่อนๆ
ฮัลโหล
เริ่มเย็นละ แล้วก็วันนี้ก็ฝนมาด้วยจ้า แต่ว่าเดี๋ยววาร์ปไปแป๊บเดียวเราก็จะถึง เพราะว่าที่นี่1 ชั่วโมงเองจากตัวเมืองเชียงใหม่ใกล้มากๆโห
อีกกี่นาทีอะเนาะ
45 นาทีค่ะหนูลิน ก่อนถึงเชียงดาวนิดเดียว 45 นาทีเดี๋ยววาร์ปไปถึงเลย
เข้ายังไงอ่ะ
นี่ถึงแล้ว
ไม่มีที่เข้าเลยอ่ะ
ข้างหน้าปะคะ
อ๋อ
แต่เข้าตรงนี้ ลากอม
โอ้ฝนตกหลักเลยมาที่นี่ดูดิดูนี่ building ก็ถือว่าสวยมากเลยดูดิ
มามีกลัวว่าจะร้อนค่ะ ไม่ร้อนค่ะ ตอนนี้ชุ่มฉ่ำมาก
ดีมากแล้วก็ควันไปหมดเลยตอนนี้มีแต่หมอกแล้วไม่มีควันนะ
เย็นชื่นใจ ที่นี่เขาใช้ไม้สักหมดเลยนะ
ไม้สักหมดเลย
โดนใจอยู่แน่ๆ
โหเตียงเล็กอันนี้ลงได้ยังไงเนี่ยโอ้ยที่นี่ดูสวยไหม
อุ้ยน่ารัก
ดูวิว ดูดิ
อุ้ย
ที่นี่มีจากุจี้ด้วยโอ้สวยมากเลยอ่ะโอ้โหดูดิโหชิลชิลชิลฟิชซิ่งไหม
อันนี้เป็นแม่น้ำปิงเลยนะพ่อ ไว้ก็เลยไม่ได้ให้ตกปลา
ที่นี่ไม่ให้หรอกมา ทำไมอ่ะ
อนุรักษ์เขาอนุรักษ์ อันนี้คือต้นน้ำเชียงดาวเลยต้นน้ำปิง
อ๋อ อุ้ยสวยมากอันนี้ข้างล่างก็บาร์บีคิวได้
มีก่อกองไฟ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
จริงๆว่าฝนตกจะก่อกองไฟได้แล้วก็
น่ารัก
ที่แล้วนี่น้ำใสมากแล้วก็ลงไปเล่นได้ค่ะ
น้ำใสเนาะ
โอเค
ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนก็คือน้ำจะใส
หน้าร้อน
ตอนนี้เราเข้าหน้าฝนตอน summer น้ำจะใสที่สุด
โอ้โห โอ้โหที่นี่สวยมาก
เย็นมากค่ะ แอร์ฉ่ำค่ะ
โอ้โห ที่นี่สวยนะ
อุ้ยสวยมาก
ชิลมากเลยอ่ะ
cozy น่ารักจังเลยอ่ะ
I think this is the
ไปกินข้าวไหม ป่ะตัวห้องผู้ชายห้องใหญ่แล้วก็ไปกินข้าวกัน
โอ้ยคือความไม้เขาแบบ ไม่เคยเห็นอะไรยาวสูงได้เบอร์นี้ อันนี้คือหลังใหญ่เป็นแบบ two bedroom อะ นี่เจ้าของวันเกิดคะไหนเจ้าของวันเกิดอยู่ไหนคะ อ๋ออยู่นี่ใช่ไหมครับ <laughs> มีบอลลูนด้วยดูพี่เขาจัดให้น่ารักจังเลยอุ้ยมีเค้กด้วย ว้าว
โอ้โหชิลลี่จับแล้ว
คืนนี้นอนนี่ enjoy แน่นอนเนาะ
ครับ Guys, anybody?
สุขสันต์วันเกิด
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 แบ่งที่กันยังคะ
มอนกับชิต้านอนในนั้นแล้วก็ชิโน่กับพุทธนอนข้างบน
บอยๆก็คือ enjoy แน่นอน มีเกมให้เล่น อ่ะ พาไปรีวิวห้องพี่หน่อยสิ โอ้โห ชิต้าว่าไงครับ
มากับยูจิซื้อมาม่าให้เราหน่อย
พอแล้ว อุ้ยมีของกินอร่อยอร่อยเพียบเลย
อร่อยมาก
ไม่ต้องมาม่าเลย ไม่ต้องมาม่าเลย วันนี้ของกินเยอะมาก เรามาดูซิว่าห้องน้ำเขาเป็นยังไง อุ้ยห้องน้ำน่ารักจัง โอ้ยน้องลินดูเป็นหินอย่างนี้เลย มีความธรรมชาติไงลูก ว้าว พาไปดูข้างบนหน่อย ข้างบนจะเหมือนห้องหนูไหมคะ ห้องน้ำก็น่ารักนะ cozy มากๆเลยอุ้ยมีไมโครเวฟด้วยเหรอ
ข้างบน
โอ้โห มีไมโครเวฟทำป๊อปคอร์น
Yes ไม่อยู่
มีกาแฟครบพร้อม พ่อเขามีตู้อย่างนี้เลยนะจ๊ะ เก็บเย็นๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ
ตรงนี้ที่นี่ทำดีจริงๆ
อุ้ยทำดี เป็นการผสมผสานที่ลงตัวสมชื่อ ลงตัวธรรมชาติกับความสะดวกสบายนะลูก เด็กๆรู้ไหมว่าลากอมแปลว่าอะไร เป็นภาษาอะไร ใครทายถูก
Love you ไม่ได้
ลากอม ใครรู้ไหม เป็นภาษาอะไร ไปทำกันบ้านสิ รู้ไหม รู้ไหมเอ่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอบครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอบนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอบนะ เราต้องนอนหนึ่งคืนก่อน นอนหนึ่งคืนแล้วก็สัมผัสบรรยากาศแล้วเราจะรู้ว่าลากอมแปลว่าอะไร เฮ้ยบันไดเขาก็คิดมาดีนะพ่อ เดินซ้ายขวาซ้ายขวาได้พอดีเลยอะ อุ้ยน่ารักเขามีแบบ Happy Birthday ให้ด้วย โอ้โห มี welcome drink ด้วย เด็กๆอา cheers กัน อ่ะพี่น้องมาเพื่อนๆ Happy Birthday
Wait, wait, what is that thing?
หมดเลยเหรอ หมดแก้วเลยเหรอชิโน่
Making a toast.
อ่ะชิโน่ make a toast.
Okay, I'll make a toast.
โอเค
Shino is a really cool person.
นี่พิซซ่าอร่อยมาก
อร่อยมาก เล่นบอร์ดเกมกับลูกสนุกมากเลยเนี่ยเกมนี้เพิ่งเคยเล่นครั้งแรก ตอนนี้เขากำลังฮิตเล่นการ์ดกันอยู่เหรอครับ มันคือการ์ดแบบยังไงครับ
Wait, bro, why do you
รู้นายเป็นคนแรกที่เริ่มเล่น
รอนายเป็นคนแรกที่เริ่มเล่นเหรอลูก Magic card นะตอนนี้นะ
Why?
ตาเล่นไหมครับ
เขาไม่สอน
เนี่ยก็ดูพี่เล่นนี่ดูพี่เล่นเดี๋ยวก็เล่นเป็น
ไม่อยาก แต่เห็นเขาวันนั้นอ่ะเขาพยายามจะทำ deck ของเขาให้ดีที่สุดแล้วเขาสมองจะระเบิดแล้ว
อุ้ย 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 โอ้โห ระเบิดแบบนี้เลยเหรอ สมองจะระเบิดแบบนี้เลยเหรอ ใช่วันนั้นโน่นั่ง match การ์ดเป็นชั่วโมงอ่ะพ่อ กว่าลูกจะเอาการ์ดไปเล่นได้อ่ะ กับข้าวมาแล้ว
I didn't order anything.
ปังงั้นเราไปกินข้างนอก
กินข้าวเร็ว
กับข้าวอร่อยใช้ได้เลยอะมัวแต่กินลืมถ่ายไปเลยอ่ะ
ตัดได้
สเต็กเหมือนอยู่ในเมืองเลยอ่ะ อันนี้ยังไม่ใช่ main course นะจ๊ะ อันนี้แค่แบบว่า appetizer อยู่ เดี๋ยว main มีชาบูอีกนะพ่อเป็นไงคะ rib
อืมอร่อย
rib ผ่านไหม
อืมอร่อยสเต็ก
แต่ว่าอลังการมาก อยู่ที่นี่แล้วมีอะไรแบบนี้กิน ชาบูมาแล้ว
อร่อยมาก
โอ้โหต้องเปิดแฟลชละมั้งสำหรับชาบู ไม่มีแฟลชโอเคเค้กมาแล้ว
โอเค มาเป่าเลย
ถึงเวลาเซอร์ไพรส์ นี่อยู่บนดอยตรงนี้แต่คือแบบสั่งเค้กแบบนี้ได้นะจ๊ะ
โอ้เยอะมากเลย
เขามี s'more ด้วย โอ้ cute โอ้โห เด็กๆ ฟินแน่
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนอะทุกคน ลากอมวิลเลจค่ะ
ลาก็เลย
นี่ฉันก็เป็นอยู่เหมือนพนักงานเขาไปแล้วนะ
อ๋อ
ได้เลย โอเคมา สาวๆ เริ่มเลย
เออ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Let's go.
Happy birthday to you.
มาค่ะ
Happy birthday to Chino.
มาครับ
Yeah.
มีสมอลด้วยนะเอา make a wish ยังหนึ่งสองสาม Make a wish. Happy birthday to you นะคะ คนนี้ birthday คนนี้ birthday คนนี้
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุเท่าไหร่แล้วคะ 14 ครับ
Bro, you're 20?
เฮ้ย so good.
14 14 แล้ว
นี่อินเดียกายเนี่ยมีสิ่งอินเดีย
เป็นไงคะ เค้กอร่อยไหมคะ แนทบอกว่าอร่อยมาก อยู่บนดอยมีเค้กกันขนาดนี้โอ้โห ตอนนี้ก็คือทุกคนดูหนัง ตั้งใจดูหนังกันมาก ๆ เลย Good morning เช้าแล้ว โอ้โห บรรยากาศตอนเช้า ได้ยินเสียงนกจริง ๆ ฟังเสียงป่า เสียงน้ำ เสียงธรรมชาติ ว้าว โอ้มีน้ำไหลๆ ชิลมาก เขาบอกว่าบางทีอาจจะเจอหมูป่านะ หมูป่าอาจจะมาหาอาหารแถวนี้ แต่นี่เป็นช่วงน้ำขึ้น หมูป่าน่าจะไม่มา เรามาหาอาหารกัน โอ้อาหารเช้าของเรา นกเยอะเลยเนาะ โอ้นี่เรามาตอนหน้าฝนนะ คือแบบป่าเขียวขจีมาก เออเขาคิดถึงแบบทุกอณูใช่ไหม มีที่ดักยุงกันยุงไว้ให้จ้ะ เมื่อคืนมีแมลงอะไรเงี้ยมันเป็นหน้าฝนนะเนาะแมลงเยอะหน่อยแต่ก็รู้สึกว่าธรรมชาติดีมาก เดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆกัน ที่นี่คือมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แล้วมาช่วงเนี้ยพลอยรู้สึกว่ามันเหมือน feel แบบเหมือน feel หนังแวมไพร์ Twilight เอาละเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปสวยๆกันก่อน ก่อนจะแวะไปหาลูก ลูกคงกำลังชิลกันเดี๋ยวรอชมภาพจากคุณเอ็ดเวิร์ดนะคะ ชอบห้องเด็กชายตรงนี้มากเลยอะคือแบบเป็นวิลล่าสองห้องนอน ที่ใหญ่มาก Good morning โอ้โห กินข้าวเช้ากันแล้ว
ชิวไหมสบายไหม
เมื่อคืนเขาแช่น้ำกันด้วยนะ เมื่อคืนว่ายน้ำกันตอน midnight เหรอ พอเที่ยงคืนปุ๊บก็ Happy birthday to you ที่อ่างจากุชชี่ตรงนั้นเลย มามีจะถาม ลูกรู้กันหรือยังว่า lagom แปลว่าอะไร
ไม่รู้ครับ แต่ว่ารู้ว่าภาษาสวีเดนครับ
นี่รู้แล้วไปทำการบ้านมาเหรอพฤกษ์ตอบได้แล้วเป็นภาษาสวีเดน แปลว่าอะไรพอจะรู้ความหมายไหม มาพักที่นี่แล้วรู้สึกยังไงล่ะ
เหมือนแบบอันแบบธรรมชาติมากเลยครับ
ธรรมชาติแล้วมันรู้สึกยังไงคะม่อนรู้ยังลูกว่า lagom แปลว่าอะไร ยังเด็กๆยังไม่รู้ยูจิมาม่าแต่เช้าเลยเหรอลูก มาม่าอีกเหรอ
Everyone ate แต่เช้า
ชิตา เป็นยังไงเมื่อคืนหลับสบายไหมครับ ชิวๆกันเลยนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวสายๆเราจะ กลับบ้านนะคะมามีจะแอบมาเฉลย lagom เนี่ยเป็นภาษาสวีเดนเหมือนที่เด็กๆบอก ที่แปลว่าความพอดี ความสมดุล ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปอะไรเงี้ยแบบมีความลงตัวกันผสมผสานกันอย่างลงตัว เหมือนกับการที่เรามาพักที่นี่เลยทุกคนคือแบบมีความใกล้เมืองใช่ไหมขับรถมาจากเชียงใหม่ประมาณชั่วโมงเดียว แล้วก็มีความธรรมชาติในตัวด้วยอะไรเงี้ย work life balance อะไรเงี้ยแหละ แบ่งเวลามาแบบเนี่ย vacation ใกล้ๆ พักผ่อน birthday ก็คือแวบมาให้เด็กๆมาสัมผัสธรรมชาติแบบนี้ การผสมผสานกันอย่างลงตัวคือใช่เลย ความรู้สึกที่เรามาพักที่นี่ก็คือรู้สึกว่าแบบ lagom จริงๆ คนสวีเดนเขาคงมีความแบบ lagom กันอะนึกออกปะ <laughs> เป็นยังไงสาวๆ โอ้โห <laughs> ไม่แพ้หนุ่มๆ ตื่นมาก็จัด breakfast พร้อมมาม่าต้มยำกุ้งเหมือนกันเหรอคะ โอ้โห breakfast พร้อมมาม่าต้มยำกุ้ง มันฟินก็ตรงนี้แหละ โอ้โห มีหนังดูที่นี่บอร์ดเกมจุกๆ มีหนังให้ดูเพียบเลย มีเกมให้เล่นด้วยนะลูก
เมื่อกี้นี้มี instrument ด้วยชินลองไปเล่นได้
มี instrument เหรอคะ อ๋อ มามีก็ว่ามามีได้ยินเสียงอะไร มันคือเสียงนี้เหรอ ไหนพี่ชินลองสิคะ หนึ่ง สอง สาม ไหนสองคนช่วยกัน หุยมันเหมือน therapy อะชิลิน Enjoy breakfast กันนะคะ ชิลๆนะคะ ดีอะอยากได้อันนี้กลับบ้าน อันนี้ดีอะ เสียงนี้ Amazing มากเลยอ่ะ เดี๋ยวเรานอนต่อก่อนนะ พักอีกสักงีบแล้วเดี๋ยวไปฉลอง birthday โน่ต่อที่บ้านต่ออีกจ้ะ ที่บ้านเดี๋ยวมีรอบเย็นอีก เดี๋ยวมีชวนเพื่อนมาอีกที่บ้านอ่ะ กลับบ้านมาเราก็เลยจะแข่งบาสกัน แบ่งทีม 2 ทีม แข่งแบบ 3-3 นะ มีรางวัลด้วยนะลูก
Oh, this is for you, your birthday gift.
Birthday gift Birthday gift ครับ
Got a bike.
โอ
มาลองสิ
้
มันเป็น bike ที่แบบซิ่งได้เลยนะ นี่ bike คันเก่าเปลี่ยน bike คันใหม่ละ
Chino.
Try สิ
จะ right
It's so big อยู่นะ ลูกระวังนะ
ใช่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ลองปั่นแล้วมัน auto ไปมันจะไปแรงนิดนึงนะ
ใช่
ระวังนะ
โอ้โหเท่ไหมมันง่ายกว่าเยอะเลย
อันนี้คือของขวัญ birthday ที่พ่อเลือก
โอ้เท่อะ
อันนี้ก็เอาไปแว้นเที่ยวได้เลย จักรยานแบบไฟฟ้า ชิโน่ชอบปั่นจักรยานไง จะได้ออกมาเล่น outdoor จะได้อยู่ข้างนอกเยอะๆ ปั่นจักรยาน ไหนมามีขอซ้อนหน่อยสิคะ มาล็อกเลยค่ะ โอเค มันซ้อนได้
มันเบรกยังยากอยู่
โอเคนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ค่อยๆนะ
โอ้ยหนักมือนะ
คนหนัก ชิโน่มาล็อกได้เดี๋ยวค่อยๆถีบไปช้าๆขับข้ามสิ่งกีดขวางเหรอ ค่อยๆค่อยๆเฮ้ยเดี๋ยว
ต้องไปจอดที่ตรงนั้น
โอเค ฮายชื่นใจได้ซ้อนลูกชาย เดี๋ยวไปดูผลบาสกันต่อกัน
เป็นยังไงบ้างคะตอนผู้ชาย
กลัวล้มอ่ะ เพราะว่าตัวใหญ่กว่าลูก ตัวหนักกว่าลูกอยู่ ไปดูซิแข่งบาสใครชนะ
เชิญ last one oh no
I don't know this game. Yeah, I was just trying to get you to get the rebound.
Who win? มีใครบ้าง
3 คน
คนละ 500นะไปแบ่งกัน
คนละสี่ สี่
3 คน
ป่าเดี๋ยวเราไปกินเค้กกันด้วยความที่ลูกชายเป็นคนละเอียด มามีก็เลยจัดเค้กแบบนี้ให้ อ่านเลยครับ คนเขียนเขียนตั้งนานนะ
เคยเขียน
คนอ่านต้องอ่านให้ครบนะ
เคยเขียน
มามีกับ daddy ช่วยกันเขียน ให้ทายว่าท่อนไหน daddy เขียน
เดี๋ยวที่เขียนอันนี้กับอันนี้
มาเป่าเค้กกันดีกว่า ตรงนี้เขียนว่า make a wish and go for it Chino amazing year 14 14 แล้วมาเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเป่าด้วยกันนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
เดี๋ยวรอ sister ก่อนรอ sister ก่อน อ่ะ sister มานี่เร็วก่อนจะพูนะ มามีมีอะไรอย่างหนึ่งจะบอกพี่ชิโน่ชิโน่จำ lagom นะลูก lagom เนี่ยมันเป็นปรัชญาชีวิตของชาวสวีเดนใช่ไหมเขาบอกว่าให้เราอะ learn to appreciate things around you.
Chino, appreciate me.
นี่ appreciate คนนี้แหละเนี่ยแหละ
โอเค 3 2 1 ไป
ประเด็นคือต้อง appreciate ชิโน่ appreciate สิ่งที่
One, two, three, four. Wait, count it now, count it now. Mine, thank you. Hey, ชิลลี่ Wait, it looks like it's 40.
นี่เราทำตัวดีๆ พี่ก็จะ appreciate เรา นี่ชิโน่ appreciate นะว่ารอบตัวมีน้องน่ารักน่ารักหลายคน
น่ารักมากเลย
แล้วน้องก็รักลูกแล้วมามีก็รักลูก daddy ก็รักลูก daddy มารักลูกเร็ว We all love you นะ
Happy birthday, Chino. Peter buddy. Peter buddy. Kill it.